หนูแบบ ร้อนจังเลยอ่ะ ร้อน อืม มีใครคุยกับหนูไหมเนี่ย มีใครคุยกับหนูไหม <coughs> สวัสดีจ้า อืมมีใครคุยกับหนูไหม เดี๋ยวใส่ถุงเท้าก่อน จะไปทำงานแล้ว อืมแป๊บนึงนะ สวยขอบคุณค่ะ สวยเลย หน้ายังไม่แต่งเลย ใส่ถุงเท้าก่อนนะจ๊ะ จะไปเฮ็ดงานแล้ว เดี๋ยวไลฟ์สดแป๊บนึง โอ้ย เข้ามาแล้วคุยกับหนูได้นะคะ ว้าวน้ำค่อยกระได้ หนูไม่ยิงหรอก หาของกินก่อน หน้าบวมมากแล้ว นอนเพิ่งตื่น อืม อืม ไม่มีอะไรกินแหละ เข้ามาแล้วคุยกับหนูได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ทักทายจ้า มาเลยกินข้าว กินข้าวกินข้าว ทำงาน จะไปทำงานแล้ว ชื่ออะไรคะ ชื่อบุญค่ะ ชื่อบุญเฉยๆก็พอแล้ว ชื่อบุญจ้า ดูดิ อืม มากินข้าวด้วยกันจ้าพี่พี่จ๋า เหมือนกระเทย หนูอะ หัวก็คัน มาเด้อกินข้าว พี่น่ารักมากขอบคุณจ้า ปาดคือติดกันดีแท้ จะกินแบบใดละบาดนี้ มาเด้อกินข้าว กินก๋วยจั๊บ อร่อยจ้า น้องๆกินข้าวยัง อืม อืม เดี๋ยวก็แสบตาหรอก พี่อยู่สะหวันนะเขตจ้า สะหวันนะเขต สปป.ลาว พี่ไม่ใช่คนไทย แซ่บคือหยังนี่ อยู่สะหวันนะเขตเด้อ ไม่มีผักมันไม่อร่อย ไปหามะแขงกินดีกว่า ขอบคุณค่ะ งามบ่ ไปหามาแข่งกินก่อน อยากกินมะแข่ง อึ๊บ อึ๊บ เอายากยาก กินเป็นไหมเนี่ย มะแขรงนี่กินเป็นไหมจ๊ะ อืมทำไมมันเอายากจังเลย ร้อนหมดเลย มาจ้ะ ยังไม่ได้ไปทำงานเลย ยังจ้ะ กินข้าวอะไรเสร็จเดี๋ยวค่อยไป ยังไม่ได้ไปเด้อ งามขอบใจหลายๆ กินข้าวก่อนค่อยไปเฮ็ดงาน ประจุเจ้านายหรือ ประจุเจ้านาย แปลว่าอะไร ไม่บุญไม่เข้าใจ ประจุที่ไหน ไม่จ้ะบุญไม่ได้พักไปบุญเช้าบ้าน ไม่ได้พักกับเขาด้วยจ้ะ หนูไปทำงานเฉย อืม เจ็ดโมงสี่สิบหนูก็ไปแล้ว ใช่เหรอบ้านเช่าจ้ะ ไม่เช่าใครจะให้อยู่ บ้านเช่าจ้า โดยสบายดีเช่นกันด้วยจ้ะ เท่ากันอยู่กันกี่คน สองคนจ้าหลาน ผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชาย <coughs> หลานผู้หญิง อร่อยอยู่นะ แต่ หนูไม่ได้อุ่นอ่ะ หนูต้มตั้งแต่เมื่อวาน ไม่รู้ท้องจะเสียหรือเปล่า ต้มตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็หนูก็แช่ตู้เย็นไว้ บ้านอยู่สะหวันนะเขตจ้า เขานอนอยู่จ้าวันนี้เขาหยุด ถ้าตื่นก็ได้ยินเสียงเขาสิเขานอน วันอาทิตย์ไง แต่หนูเขาไม่ให้หยุดวันเสาร์อาทิตย์เขาให้หยุดช่วงธรรมดา เขาไม่ได้ไปทำงาน ทำงานคนละที่ ไม่ทำงานด้วยกัน อืม อร่อย หลานหนูสิบกว่าปีเอง อายุ สิบหกสิบเจ็ดเอง ยังเป็นเด็กอยู่ <coughs> เขาไม่ให้เด็กเข้ากล้อง อายุ อยากติดต่อกับเจ้าสิเฮ็ด ยังไง มันส่งข้อความไม่ได้หรอ หนูก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะ หนูเพิ่งมาเล่นเอง น่ารักจัง รักไหมคะ หนูเล่นไม่ค่อยเป็นอะ อันเนี้ย หนูเพิ่งมาเล่นเองนะจริงๆนะ หนูเพิ่งมาโพสต์คลิปได้สองอาทิตย์เอง ไก่อยู่ข้างนอกนู่นไก่ข้างๆบ้าน เขาเลี้ยงไก่ เยอะมากเลย แต่เมื่อกี้ใช้บ้านเต็มเลย อืม เขาเลี้ยงไก่เยอะ เดี๋ยวนี้ไม่มีจ้ะ ไม่ได้เลี้ยง ไม่มีเวลาเลี้ยง ทำงาน กลับมาจากทำงานก็เหนื่อยแล้ว อืม เสียงอะไรอะ เคี้ยวหินเข้าไปอะ ก็เหมือนสองห้องนั่นแหละ เดือนละห้าพัน ห้าพัน อ๋อ ฮาก็กลับ อเมริกา อู้ไปทำอะไรอ่ะ ไปเฮ็ดหยังอเมริกาเฮ็ดงานบ่ ทำไมไปทำงานไกลจังเลยอะ แล้วอะ ตอนนี้ท้องไม่ดีด้วยนะ คุกขากคุกขากคุกขาก กิน อืม เป็นคนอันอเมริกาติ น้องจะไปอยู่อเมริกา ท้องน้องไม่ดีด้วยนะ ไม่ดีตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานทำงานท้องผูก ท้องผูกเมื่อวานไปอาบ <coughs> ทำงานไปด้วยท้องผูกไปด้วย มันก็จะแบบเลอๆหน่อย <laughs> หน้าแบบจะเศร้าๆเพราะว่าท้องอืดไง มันแบบ จะอ้วกอะไรไม่รู้ เพราะท้องผูก มันไม่กินอีกไม่ยอม มันชอบกินมากเลยนะเนี่ย ชอบกินมาก อืม สนใจไม่มีเมียเหรอ ถ้ามีเมียแล้วไม่เอานะ ไอ้บุญไม่อยากยุ่งกับผัวคนอื่น อืม ครับ ไม่ใช่แบบ มีเมียเราบอกเราโสดไงไม่เอานะ มีบุญเจอมาเยอะแล้ว มีเมียแล้วบอกเขาโสดแล้วก็พอเมียจับได้เมียก็มาด่าหนูอะไม่ด่าผัวตัวเอง มันเจอมาแล้วแบบหรอก อืม มึนมากเลยอะ น่ารักขอบคุณค่ะ หน้าหนูมันมากเลยดู ยังไม่ได้ทาเลยนะดูหน้าหนูใสมาก ลิปก็ไม่ได้ทาเนี่ย ยังไม่ได้ทาเลยเลย ทำงานมันไม่ได้ทาอะไรใส่เลยไปทำงานเฉย จังหวัดนครไงอยู่แถวเชโนอ่ะรู้จักไหมเชโน ใครอยากใครอยาก ใครได้ไปเชโนก็ต้องได้กินปิ้งไก่ด้วยจ้า อันนี้ไว้ให้หมาดีกว่า ที่มีปิ้งไก่นะนะเชโน หนูจะไปทำงานแล้วนะคะพี่ๆจ๋า ไปเฮ็ดงานแล้วเด้อจ้า ปวดอึด้วยตอนนี้ โอ้ย เติมนี่ให้หมาก่อน ลูซี่อยู่ไหนลูก ปวดขี้ด้วย แค่นี้ก่อนนะคะเขาลงไลน์ก่อนนะคะบ๊ายบายไปทำงานแล้วจะแปดโมงแล้ว หนูเข้างานแปดโมงบ๊ายบายจุ๊บ ไปเจอกันใหม่